เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Luckin Coins
สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาสอนนะครับในส่วนของการเล่นแบบ ตัดเข้ามายิงนะครับตัดในเข้ามายิงเล่นยังไงนะครับอันดับแรกนะครับแนะนำว่าให้ทุกคนนะครับเลือกแผนที่เป็นหน้าสามนะครับหรือว่าจะเป็นหน้าหน้าไหนก็ได้ที่แบบหน้าเยอะๆนะนะครับแต่ว่าหลักๆให้แบบมีตัวมีปีกต่ำปีกอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผมอ่ะแต่แนะนำเลยคือให้แบบเล่นเป็นแบบสายที่มีหน้าสามนะครับแล้วเลือก อ่านักเตะปีกซ้ายปีกขวานะครับตัวที่ปั่นดีๆนะครับถ้าใครเป็นสายปั่น สายตัดเข้าในยิงปั่นอะไรแบบนี้ก็เป็นพวกเนย์มาร์เมสซี่อะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะครับผมกองหน้าก็เป็นเอโต้ก็ได้นะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูกันในแมตช์ครับว่าเล่นยังไงครับสำหรับสายนี้ อ่าอันดับแรกนะครับผมคือการขึ้นเกมนะครับผมเราจะขึ้นเกมจากริมเส้นเป็นหลักเลยนะครับเพื่อให้นักเตะเราตัดเข้ามายิงนะครับผม ดูนะครับอ่าหาช่องให้ตัวนักเตะนะครับผม ใช้ skill ก็ได้นะครับผม double touch มานะครับผมตัดเข้าในมาแบบนี้แล้วก็ปั่นแบบนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับการเล่นแบบนี้ก็จะเป็นสายที่ตัดเข้ามายิงด้านในเนี่ยผมอ่าคู่แข่งก็อาจจะหลงนะครับผมอ่าสร้างความปั่นป่วนให้กับคู่แข่งได้ค่อนข้างดีนะครับผม อ่า จังหวะนี้ให้มา ให้คืนเมสซี่ครับ เมสซี่เมสซี่จังหวะนี้ล้ำหน้าครับ อ่าลืมดูนะครับผมลืมดูหรือว่าไม่ล้ำแล้ว เอาใหม่นะครับผม หาจังหวะเก็บบอลให้ได้นะครับจากนั้นเราก็ ลำเลียงบอลขึ้นมานะครับทางริมเส้นนะครับจากนั้นก็ตัดเข้ามายิงนะครับตัดเข้ามายิงได้เลย หรือถ้าใครแบบเก็บบอลได้นะผมเก็บบอลได้แบบนี้ก็ตัดเข้ามายิงแบบนี้ก็ได้นะครับนี่มันก็จะได้ประตูประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการยิงแบบตัดเข้ามายิงนะครับอ่าเดี๋ยวดูใหม่ครับ อ่า อ่าให้คู่แข่งเก็บบอลก่อนนะครับ ปึ๊บ โอเค จังหวะนี้ขึ้นไกลครับ ขึ้นไกลเก็บบอลให้ได้ครับเก็บบอลให้ได้เก็บบอลได้คืนเพื่อน แล้วแบบนี้ออกปีกครับเนี่ยปีกเรารออยู่แล้วนะครับผม
Las pelotas de ahora son tan ligeras que es casi imposible saber hacia dónde van a salir despedidas.
แล้วใช้ skill double touch มา เลาะไป จังหวะนี้ไม่มีก็คืนเพื่อนครับ
Y menos cuando el remate es perfecto como el que acabamos de ver.
คืนเพื่อนไปใหม่ เมสซี่เมสซี่หันหน้าประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ปั่นแบบนี้เลยนะครับผมก็จะได้แบบนี้นั่นเองนะครับการตัดเข้าในก็พยายามหาตัวปีกของเราที่ว่างนะครับผมอ่า มันก็จะมีจังหวะให้เราได้แบบปั่นนะครับผมหันหน้าแบบหน้าตรงเนี่ยผมมันจะติด skill เนี่ยผม long range curler นะครับผมวันนี้นี่เห็นไหมมันจะปั่นแบบนี้นะครับผมก็เรียบร้อยเลยนะครับ การตัดยิง
En cuanto tomó la pelota, ya sabía lo que iba a hacer.
เข้าในก็ไม่ยาก นะครับผมอ่า สามารถฝึกได้ กับ
Apuntó al arco y le dio con alma y vida.
บอท กากๆ ก็ได้นะครับผมอ่า
Nada que hacer para el arquero.
หรือว่าจะ
Fue una definición brillante.
ฝึกกับดิวิชั่นสูงๆก็ทำเหมือนกันนะครับผมลักษณะการ ปั่นก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมไม่ยากเลยนะครับตัดเข้ามาปั่นนะ
Son muy superiores en este tramo del partido.
ครับตัดเข้า มายิงก็ได้นะครับผม
Si aprovechan este momento,
อ่า แล้วก็ขึ้นเกม
pueden seguir lastimando al rival.
ไปนะครับผม จังหวะนี้บอลอยู่ที่คู่แข่งครับ
Todavía no entiendo cómo se
ให้ออกมา มาที่จังหวะนี้ปึ๊บปึ๊บพักบอลพักแบบนี้ก็ได้นะครับใช้ตัวหน้าพักบอลนะครับแล้วก็ตัดเข้ามายิงแบบนี้เนี่ยก็จะได้จังหวะตัดง่ายๆนะครับผมที่แบบใครๆก็ทำได้นะครับผมไม่ต้องอาศัยความชำนาญอะไรมากนะผมก็เพียงแค่เราตัดเข้ามายิงจากจังหวะแบบง่ายๆแบบนี้พักบอลหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็ตัดเข้ามานี่เห็นไหมหายไปหมดเลยนะครับผมอ่า ไม่ว่าจะเล่นกับคนกับบอทนะครับผมก็เจอแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับผมจังหวะตัดเข้ามายิงแบบง่ายๆแบบนี้นะครับเขาก็คาดไม่ถึงครับว่าเราจะตัดหักมาแบบนี้นะครับผมนี่
Trayectoria de ese disparo.
แล้วก็หักมาปั่นได้แบบสบายๆนะทุกคนอ่า การตัดเข้ามายิงก็จะได้ประโยชน์จากส่วนนี้นะครับถ้าใครเล่นเป็นสายตัดเข้ามายิงด้านในนะครับผมก็ทำได้แบบ ไม่ว่าจะเจอกับใครก็ทำได้นะครับเล่นกับเพื่อนก็ตัดเข้ามายิงได้นะครับอ่าเพื่อนที่แบบอาจจะไม่เคยเจอเราเล่นแบบนี้ก็อาจจะหลงทางไปก็ได้นะครับเฮ้ยมันไม่เคยตัดสักครั้งเลยแต่ว่ามาครั้งนี้มันได้รูปแบบแผนการเล่นแบบตัดเข้ามาใหม่อะไรแบบนี้นะครับก็จะเพิ่มในส่วนของเกมรุกความหลากหลายนะครับการเข้าทำอะไรต่างๆเข้ามาให้เรานั่นเองนะครับผม ให้ออกมาจังหวะนี้ จังหวะนี้คู่แข่งเตะออกไปครับ ทดลองกันได้นะครับสำหรับการเล่นแบบ ตัดเข้ามายิงนะครับผม นี่ให้มา ให้ออกมาแบบนี้ให้ออกมา ให้ไปที่เมสซี่เมสซี่นี่ตัดหันหน้าประมาณนี้แล้วก็ปั่นเลยนะครับผมมันจะได้แบบนี้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับสำหรับการตัดเข้ามายิงนะครับผมก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมนี่หาจังหวะนะครับหาจังหวะให้เขานะครับผมฝั่งปีกนะครับผมปีกถ้าเป็นเมสซี่เนย์มาร์เนี่ยปั่นโอกาสที่จะเข้าเนี่ย เยอะมากๆนะครับค่อนข้างสูงนะครับถ้าใครอัพแบบในส่วนของการยิงเยอะๆนะครับผมก็จะทำให้ปั่นได้ดีมากขึ้นนะครับผมอ่าลูกโค้งลูก curve มันก็จะ อ่าทำให้แบบ อ่ามันโค้งดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่าสมมุติว่าจังหวะนี้ อ่าไม่มีทางไปไม่มีทางไปเลี้ยงก่อน จังหวะนี้โดนตัดไป คืนให้เมสซี่ เมสซี่เมสซี่อยู่ไหน หามุมการปั่นประมาณนี้นะครับผมอ่าหน้ากรอบเขตโทษหรือว่าหน้ากรอบหัวกะโหลกนะครับผมจะทำให้ปั่นค่อนข้างโอเคนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับสำหรับการปั่นนะครับเทคนิคสายที่แบบเป็นสายตัดในนะครับผมก็เล่นประมาณนี้นะครับผมคุณก็จะได้สกอร์จากลูกปั่นค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับถ้าใครไม่เคยลองก็ลองกันได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังเข้ามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม
El equipo está sufriendo una paliza descomunal, histórica.
Cuatro goles ya convertido en lo que va del juego.
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด SUBSCRIBE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม